วัสดีครับ
เอามี สัปดาห์หน้าจะเริ่มมีหรือช่วงนี้มีการรับสมัครกีฬาอะไรบ้างครับ
อ๋อตอนนี้ เนื่องจากว่าสถานการณ์คลี่คลายดีขึ้นแล้วก็เด็กมาโรงเรียนค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
สัปดาห์หน้าเราก็จะเปิดเต็มรูปแบบนะครับเด็กมาหมดก็เลยมีการจัดกีฬานะครับ จัดกีฬาคือรายการศรีธานีคัพครั้งที่4นะครับครั้งนี้ครั้งที่4กีฬาก็จะประกอบไปด้วย ฟุตซอลนะครับ ตะกร้อ double นะครับตะกร้อคู่นะครับแล้วก็วอลเลย์บอลหญิงนะครับบาสเกตบอลชาย
อืม
นะครับ4ชนิดกีฬาอันนี้คือเฉพาะนักเรียนนะครับเฉพาะนักเรียนก็จะแบ่ง รุ่นนี้แบ่งหลายรุ่นนะครับสำหรับฟุตซอลนะครับ แล้วที่เพิ่มเข้ามาในปีนี้ก็คือว่าจะมี ฟุตซอลประชาชนนะครับแต่ว่าอายุ35ปีขึ้นไป นะครับเพิ่มมานะครับก็
ฟุตซอลประชาชนชาย
ประชาชนชายครับนะครับ35ปีขึ้นไปนะครับเพราะว่าเรายังไม่จัด ประชาชนวัยรุ่นเพราะว่า เวลาแข่งแต่ละครั้งมันจะเกิดปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเอา35
อืม
ปีขึ้นไปคืออาวุโสก่อน นะครับอาวุโสนำร่องก่อนนะครับ ส่วนการแข่งขันนักเรียนก็จะเป็นการแข่งขัน
เดี๋ยวเอ๊ะ
ปกติ
บุคคลภายนอกมีฟุตซอลมีอะไรอย่าง
บุคคลภายนอกมีฟุตซอลกับเซปักตะกร้อครับไอ้ double นะครับ
เซปักตะกร้อ
double ที่เราเคยจัดก่อนหน้านี้ที่โรงยิม
ฟุตซอล สอง ทีมละสองคนถูกไหม
นะครับ ทีมละ2คนครับ
แข่งที่ไหนเอ่ย
แข่ง ถ้าเป็นนักเรียนแข่งในสนามศรีธานีครับสนามตะกร้อเรา
เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนาะ
นักเรียนนี่แข่งวันธรรมดาช่วงเย็นครับ
ช่วงเย็น
ครับถ้าประชาชนนี่แข่งเสาร์อาทิตย์
ประชาชนแข่งเสาร์อาทิตย์
นะครับแข่งเสาร์อาทิตย์ครับทั้ง2 ชนิดกีฬา
แข่งที่โรงเรียนเราเลยเนาะ
ที่โรงเรียนเราครับที่โรงเรียนเรา
ที่โรงเรียนสิ่งที่นี่ทั้งฟุตซอลแล้วก็เซปักตะกร้อเขาเรียกอะไร
ใช่ครับ
double เนี่ย double สอง
double ครับตะกร้อคู่
มีค่าสมัครยังไงก็อาจจะติดต่อกลุ่มสาระ
ใช่ครับถ้าสนใจจะรับสมัครนะครับ
ศึกษา
คุณสมบัตินักกีฬาต้องทำงานในหน่วยงานราชการหรือว่าอะไรก็ช่างที่อยู่ในอำเภอโนนสูงนะครับและมีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอโนนสูงนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อต้องทำงานในหน่วยงาน
ถ้าไม่ภูมิลำเนาอยู่โนนสูงก็ทำงานอยู่โนนสูงก็ได้ครับโดยเราตรวจจากบัต
อ๋อ อ๋อ
รนะครับบัตรหรือหนังสือรับรองจากส่วนราชการนั้นๆนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ติดต่อกับ
ติดต่อกลุ่มสาระศึกษาพละศึกษาเลยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ
ครู ครูท่านไหนก็ได้เนาะ
ครับใช่ครับ
อืม
นะครับตอนนี้ ใบรับสมัครก็รับได้เลยนะครับรับได้ส่วนระยะเวลารับสมัครนี่ ตอนนี้เรากำหนดไว้ที่ว่าจำนวนทีมนะครับถ้าจำนวนทีมสมมติว่าเรากำหนดว่าถึงสัปดาห์หน้าแต่ว่าถ้าทีมเต็มก่อนเราก็ปิดรับสมัครนะครับฉะนั้นต้องรีบนะครับฉะนั้นต้องรีบเงินรางวัลมีถ้วยรางวัลให้
อืม อืม มีค่า
นะ
ใบสมัครนิดหน่อย
ตอนนี้สำหรับนักเรียนมีค่าสมัคร100 บาทนะครับ
ต่อทีม
100 บาทต่อทีมครับผม
ครับบุคคลภายนอกล่ะ
บุคคลภายนอกนี่ผมยังไม่แน่ใจจำนวนนะครับจำนวน
อ่า
ไม่ชัวร์นะครับว่าเท่าไหร่
ถ้ายังไงก็ติดต่อกับ
ติดต่อกลุ่มสาระเลยนะครับท่านใดที่สนใจ
เดี๋ยวบอกเบอร์ครูธีรศักดิ์ได้เนาะ
ครูธีรศักดิ์หรือครูในหมวดพละได้หมดครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณโยเป็นข่าวสารดีๆวันนี้วันที่10
ครับผม ครับ วันนี้15ครับ
15
15ตอนนี้คร่าวๆตอนคร่าวๆ
15 พฤศจิกายน 64 เริ่มสมัครแล้วเนาะเนี่ย
เริ่มสมัครครับวันนี้วันแรกแต่คร่าวๆช่วงกลางวันนะผมว่าฟุตซอลมีประมาณ4ทีมแล้วครับตอนนี้นะครับ
อ่า อ๋อ จะแข่งมาอะไรยังไงคาดว่า
ก็คาดว่าน่าจะช่วงปลายเดือนนี้ครับช่วงปลายเดือนสัปดาห์ครับสัปดาห์
เริ่มไปเดือนนี้ วันเดียวจบเลยเหรอ
เริ่มปลายเดือนครับ อ่า
หรือ
ไม่วันเดียวครับแข่งไปเรื่อยๆครับแข่งไปเรื่อยๆเพราะว่านักเรียนอย่างน้อยๆใช่ครับขึ้นอยู่กับจำนวนทีมการประกบคู่อย่างน้อยๆวันหนึ่งก็น่าจะสัก2คู่นะครับเพราะว่านักเรียนนะครับเราก็จะเน้นมต้นแข่งก่อนในช่วงคู่แรกคู่ที่ 2ก็จะเป็นมปลายเพราะความรับผิดชอบในการเดินทางกลับบ้านก็
เรื่อยๆขึ้นอยู่กับว่าจำนวนทีมถูกไหมอ๋อ อืม อืมอืม อืม
พอได้นะครับแต่ก็คงไม่เกินวันละ2คู่ครับเพราะว่าไม่งั้นจะมืดเกินไป
ครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณครูโยคินมากครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับผมขอบคุณครับ